เดินตามฉันต้อยๆแบบนี้สักทีได้ไหม ฉันรู้สึกเหมือนเป็นขยะเปียกที่มีแมงวันตอม ยังไงไม่รู้อะ เซอร์นายช่วยบอกให้ให้บอดี้การ์ดเหล่านี้ ให้เหล่าบอดี้การ์ดทั้งสิบคนนี้ไปหางานอย่างอื่นทำแทนหน่อยได้ไหมหน่อยเถอะ ฉันฉันแค่จะเดินไปที่เรือนกระจก จำเป็นต้องตามขนาดนี้เลยหรือไง แค่นายคนเดียวน่ารำคาญพอแล้ว แค่นายเราแค่นายคนเดียวก็น่ารำคาญพอแล้ว ฉันน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบฉันก็อยากเดินเล่นคนเดียว ที่ไรคนเดียวเรื่อยเปื่อยบ้างอะฉันพอเข้าใจความรู้สึกของเธอนะ แต่นี่เป็นคำสั่งของนายใหญ่ เออหมายถึงพ่อของหมายถึงพ่อของเธอน่ะ เขากำชับไว้ว่าให้ตามดูแลเธอทุกฝีก้าว ฉันและและให้บอดี้การ์ดล้อมตัวเธอจนมิดห้ามไม่ให้มีช่องว่าง เพราะยิ่งเขามาอยู่แบบนี้การดูแลก็ต้องยิ่งเข้มงวดและรัดกุมยิ่งขึ้น มันแต่นี่มันมากเกินไปแล้วนะ มันจะอะไรขนาดนั้นฮะฮะ ทีนี้ที่นี่ก็บ้านเราแท้ๆรั้วรอบขอบชิด มีสัญญาณป้องกันสุดไฮเทคล้อมรอบ ไม่มีคนภายนอกสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่แล้ว ถ้าไอถ้าใครแอบเข้ามาได้ คงโดนกำจัดตั้งแต่หน้าประตูแล้วมั้ง ไม่ให้เหลือรอดมาถึงตัวฉันได้ ไม่ให้เหลือรอดมามาถึงตัวฉันได้หรอกนะ คือนอกจากจะต้องป้องกันคนเข้ามาแล้ว ก็ยังต้องป้องกันเธอหนีออกไปด้วยนะ ฉันเนี่ยนะจะหนีไปไหนได้ นกน้อยของพ่อแม่นี่เหรอ ขอร้องละ แค่นี้ชีวิตฉันก็แย่มากพออยู่แล้ว ชีวิตของฉันไม่มีใคร ไม่มีเพื่อน ไม่ได้พบเจอใครเลย สังคมก็ไม่ต้องมี ปาร์ตี้ ไม่ต้องหวัง เรื่องเที่ยวอะลืมไปได้เลย จะไปไหนแต่ละทีก็ต้องอยู่แต่ในบริเวณบ้านน่ะ ขอแค่พื้นที่ส่วนตัวให้ฉันคิด ให้ฉันได้คิดอะไรเงียบๆคนเดียวบ้างเถอะ ยังไงฉันก็ไม่ ก็อยากให้ฉันไม่ได้เหรอ ไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เออ ใจเย็นนะ คาร่า อย่าร้องไห้เลยนะ พวกนายแยกย้ายกันไปทำอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวคราวนี้ฉันดูแลเอง ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ฉันฉันสั่งพวกนั้นให้ล่าถอยไปแล้ว ฉันไม่ต้องการเห็นพวกเขาอีก อย่างน้อยก็ขอสักสองถึงสามชั่วโมง ที่ไม่ต้องพวกเขา ที่ไม่ต้องมีพวกเขา เข้ามาเดินตาม <laughs> ได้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  ตามนี้เลย พวกนั้นจะไม่มาไม่เธอทำให้เธอเห็นหน้าสักพักดีไหม ดีเหรอ นายไม่มีวันเข้าใจหรอกเซอร์ ถึงนายจะเป็นลูกน้องพ่อฉัน แต่นายก็ยังมีอิสระ มีช่วงเวลาพักผ่อนได้เที่ยว ได้พบปะเพื่อนฝูง ได้มีช่วงเวลาส่วนตัวที่อาจจะมี แต่ฉันไม่มี ไม่มีแบบนั้นเลย นี่ตกลงฉันเป็นนักโทษไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่สักหน่อยคาร่า โท ถ้าเป็นนายเนี่ย ถ้าเป็นนาย นายจะทนไหวเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว ฉัน ฉัน ทำไมจะไม่เข้าใจล่ะ ฉัน ฉันเข้าใจ เข้าใจเธอทุกอย่าง แต่เพราะหน้าที่และความเป็นห่วงที่ฉันมีต่อเธอ ทำให้ฉันไม่สามารถ ทำให้ฉันไม่สามารถละสายตา ละสายตาไปจากเธอได้เลย ฉันไม่สามารถปล่อยเธออยู่คนเดียวได้จริงๆยกเว้นแค่ตอนเข้าห้องน้ำเอ้ย ยกเว้นแค่ตอนนอนกับตอนเข้าห้องน้ำเท่านั้นนะ <laughs> ยิ่งฟังไม่รู้สึกแย่ ฉันมีเวลาส่วนตัวแค่ตอนเข้าส้วมกับตอนเข้า นอนเท่านั้นเอง ไม่ต้องสงสัยเลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นนักโทษของพ่อแม่ แล้วก็เป็น แล้วตอนนี้ก็เป็นนักโทษของนายด้วย อย่าคิดแบบนั้นน่ะ พูด เอางี้ ฉัน ว่าเธออยู่คนเดียวได้แล้ว ก็ได้ แต่ต้องอยู่ในระยะที่ฉัน มองเห็น ไม่อย่างนั้นฉันต้องโดนพ่อเธอไล่ออกแน่ๆ ถึงจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ยังดีเลยนะ ฉันปาดน้ำตาแล้วหันไปอีกทางหนึ่ง แล้วอดจะ ยิ้มไม่ได้ อย่างที่แม่บอกเลยว่าน้ำตาของผู้หญิง อย่างที่แม่เคยบอกเลยว่าน้ำตาของผู้หญิง ได้ผลเสมอ ได้แม่มาเต็ม หนทางสู่อิสรภาพของฉัน อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว <laughs> คือแม่งรู้เลยเฮ้ยใครมา คุณเคที่ ไง คาร่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ยูโรก็เลยพูดกับฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันนะเซอร์ เซอร์ไพรส์สิ ถึงฉันจะพายูโร มาที่นี่ไม่ได้นะ แต่ก็ทำให้เขาพูดคุยกับเธอ แต่ก็ทำให้แต่ก็ทำให้เขาพูดคุยกับเธอได้นะ โอ้ย ฉันจะเป็นลม ขนาดภาพ โฮโลแกรม หก ดี ยังหล่อขนาดนี้ ตัวจริงจะหล่อขนาดไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณยูโร เห็นเซอร์บอกว่าคุณปลื้มผมมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ฉันติดตามผลงานของคุณอยู่ การแสดง การแสดงของคุณน่ะ สุดยอดไปเลย ดีใจแฮะ ขนาดผมมีขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณก็ยังชื่นชอบผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ มันก็แค่ข่าวลือนะคะ ฉันไม่เชื่อเรื่องหลอกลวงพวกนั้นหรอกค่ะ ขอบคุณสำหรับการกำลังใจนะครับ แล้วคุณคิดว่าฉันเป็นยังไงเหรอคะ คุณหมายถึง แบบว่ารูปหน้าตารูปร่างอะไรแบบนี้นะคะ ผมมองไม่เห็นหรอกครับ ภาพบนจอมันเบลอมาก เหมือนกับว่า มันจะเป็นโมเสก ไปซะหมดนะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวผมคงจะถ่ายรายการ เดี๋ยวผมคงต้องไปถ่ายรายการต่อแล้ว ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ค่ะ หวังว่าจะได้ หวังว่าสักวันเราจะได้เจอกัน นะคะ ถ้าถึงวันนั้นเข้ามาทักผมด้วยนะครับ เพราะผมต้องยินเสียงของคุณ คงจำหน้าไม่ได้แน่ คงจำหน้าไม่ได้แน่ แน่นอนค่ะ ฉันต้องเข้าไปทักคุณแน่ๆ ฉันจะรอนะคะ ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วเจอกัน เซอร์ แต่นี่มันสุด นายนี่มันสุดยอดไปเลย ฮ่าฮ่า ก็เห็นว่าชอบนักชอบหนา ก่อนจะติดต่อมาได้ หมดไปหลายซิเวลเลยนะ นี่นาย ใช้เงินตัวเอง จ้างมางั้นเหรอเนี่ย ใช่เลยสิ จะเกินใครได้ล่ะ แค่นี้ก็เสี่ยงจะแย่อยู่แล้ว ถ้าพ่อเธอรู้เรื่องนี้เข้า น่าจะโดนไล่ ฉันคงโดนไล่ออกแน่ๆ ห้ามพูด ห้ามหลุดพูดเลยนะ รู้แล้วน่าฉันจะปิดปากให้สนิทให้นิดเลย ยิ่งเจอกับ ยิ่งได้ ยิ่งได้คุยกับคุณยูโรแบบนี้แล้วฉันยิ่งอยากรู้ว่าเขาน่ารัก ฉันยิ่งรู้สึกได้ว่าเขาน่ารักมาก ยิ่งอยากเจอตัวจริงเข้าไปใหญ่เลย พอพอพอได้คืบจะเอาศอกเลยนะ ล้อเล่นน่ะ เอ๊ะ แอปเปิลนั่นมัน ออกลูกแล้วนี่ ไปเด็ดไปเด็ดมาลองชิมดูดีกว่า เดี๋ยวก่อนคาร่า ตกใจหมดมีอะไรเหรอ โอเค เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ แต่นี่มันแอปต้นแอปเปิลที่ฉันปลูกเองเลยนะ จะมีพิษได้จะมีพิษได้ไงอ่ะ นั่นน่ะสิ ถ้ามีพิษก็มีพิษกับมนุษย์ ไม่มีพิษกับนายอยู่แล้วนี่นะ พ่อของเธอเช็คระบบให้ร่างกายฉันไม่ไวต่อสารพิษที่ส่งผ่านร่างกายมนุษย์ทุกชนิดได้ ถ้ามีสาร ถ้ามีสารพิษใดๆปนเปื้อนอยู่ ส่งสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนที่ฝังไว้จะดังขึ้น ถ้าจะกินแอปเปิลสักลูกก็ยังต้องลำบากขนาดนี้เหรอเนี่ย อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเอางั้นก็ได้ เอาไปสิ <coughs> อะไรกัน เนี่ย ในแอปเปิลนี่มี